MEGAMAX รุ่น T สี่สิบแปด ลู่วิ่งไฟฟ้าคุณภาพสำหรับทุกคนในบ้าน จอควบคุมกว้าง ปรับทุกฟังก์ชันเพียงปลายนิ้ว มาพร้อมกับบลูทูธและลำโพงในตัว ขนาดกระทัดรัด สายพานกว้าง สี่สิบแปด เซนติเมตร พื้นวิ่งแบบ double layer สองชั้น รองรับแรงกระแทก ลดการสั่นสะเทือน ด้วยระบบยาง cushion ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีใหม่ มอเตอร์แบบ brushless ไร้แปรงถ่าน ทนทาน และเสียงเงียบกว่ารุ่นทั่วไป ปรับความชันได้ด้วยระบบไฟฟ้า เพิ่มการเผาผลาญได้ตามใจ แรงม้าเต็มร้อย วิ่งได้ลื่นไม่มีสะดุด ปลอดภัย ด้วยระบบ safety ตอบโจทย์ทั้งการเดินและวิ่ง พับเก็บได้ กางออกด้วยโช้คไฮดรอลิก นุ่มนวล ไม่ต้องออกแรง เหมาะกับทุกคนในบ้าน MEGAMAX T สี่สิบแปด ลู่วิ่งไฟฟ้าคุณภาพที่ทุกบ้านควรมี